ดีเลยนะ
ใช่
เขามีแอบน้อยใจนิดๆอ่ะ
เหรอ
ว่าเออทำไมไม่ไปบ้านเขาอะไรเงี้ย
เออ
แล้วทำไมถึงเขาไม่พาไปเห็นเขาบอกไหม
มาเลยใช่ไหม
น่าจะเป็นเวลาที่มันกระชั้นชิดอ่ะ
ไม่คือเวลาไอ้นั้นเกินไง
ชั่วโมงเร่งด่วน
เราดูแต่นะ
ที่จริงที่เราจอด
ไฟไฟอะไรกันวะ
จอดเข้าห้องน้ำนั้น ประมาณ สองกิโลเอง ที่เรามาเมื่อวานไงที่เราจอดห้องน้ำนะกลางทางนะ กับบ้านเขาประมาณสองกิโลเอง
สองกิโล
ใช่ที่เราไม่ได้ไปดูงานชนะไอ้นั่นงานเลี้ยงชนโรงไง
สองกิโลเหรอ
เขามีเลนกันไหมบ้านเขาเนี่ยซ้ายขวาอะไรเงี้ย
เอาง่ายๆไฟเขียวไม่มีผล
แล้วเขาเสียใจไหมแบงค์
ก็เสียใจ
นะ
เขาเสียใจใช่ไหม
ใช่เขาเสียใจอะไรเขาเตรียมการมาเยอะไง
เหมือนเพื่อนมันจะมาเที่ยวบ้านอะไรเงี้ย
เออ
เข้าใจเลยนะ
ใช่
อ่าอารมณ์นั้นเลยอะ
ที่จริง
อืม น่า
ถ้าเพื่อนประเทศไปเป็นอะไรก็ได้
ที่จริงไอ้ในตาราง ที่ว่าที่เราไปดูเมื่อวานไม่มีที่ มีไปดูชนโรง
ตำรวจเขาอะไร
แต่เขาไปที่
เออแต่ว่าเขาปรับเปลี่ยนไงเขาบอกแบบนี้ง่าย
ดู ดูอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ติดต่อ
เขาบอกว่าเอ่อที่เรามาเราอยากดูในเรื่องของการปลูกผักของของเขาไงก็เลยพาไปดูเมื่อวานไง
แต่ถ้าเขาติดไฟแดงมัน จะโอเคกว่าไหม เอาไฟแดงมีอยู่
เขาก็เลย
ใช่ไหม
มีแต่เขาไม่ได้อันนี้มากเท่าไหร่
ของแนวพึ่งชนโรงไม่ได้ไปไง ที่จริงกำหนดการเมื่อวานไปอืม
ไปโรงงานมั้ยไปดูหรอก
ใช่ที่จริงโรงงานมันไม่ต้องพาไปดู แค่แค่
ตรงนี้ตรงกระบวนการ
อืม
กระบวนการ
Yang kira udah pulang atau eh, yang กลับหรือว่าไอ้นั่น
กี่ร้องแล้วกี่ร้องแล้ว
เออกลับแล้ว
หืม
กี่ร้องไห้แล้ว
ทำไมอะ
เด็กกี้กำลังกลับนะฮะ
กี่เสียเสียใจ
ว่า
ฮัลโหล
ทำไม
ตื่นไม่ทันเหรอ
ขับรถแล้วก็ พูดว่าอะไร
มันไปชนอะไร
มันส่งมันส่งมันขับรถรอบไป
เออถึง
คือมันในในในนั้น
หัวเช็ด
รถรถแอป
ถึง ถึงเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีได้อะ
ไม่ไม่ มันแบบมันเสียใจมัน
อ๋อ
เขาขับแล้วแต่หัวรุ่งแล้วเหรอ
อืม เขามี
บ้านเขาอยู่ตรงนั้นแหละตรงไหนอ่ะ
เขามีงานเขามี
ตำรวจโทรตามเรื่อยเลยเขาว่า
อยู่ไม่ มันก็มีงานที่สวนวันนี้
แล้วก่อนจะถึงบ้านเขากี่ชั่วโมง โอ
ชั่วโมงได้แต่มันอยู่เมดานนี่แหละ
้ อยู่บนเขาแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าแยกบ้านเขาสองชั่วโมงมาที่เขาบอกจากโรงพยาบาลนะนะ
อ่า
น่าจะน่าจะ
ทางสุดยอดมากเลยพี่เอิร์ธ
พี่แกเล่นอ้อมซ้ายอ้อมขวาได้ด้วย
นั่นแหละใครใครทำได้ก็ไป
นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม
ไม่ได้ไปไง
ใครทำได้ก็ไปใครไม่ไปไม่ก็
ที่
ติดติดตรงนั้นได้ อ๋อ